ครับผมสันติทุเรียนเมืองหน้าด่านมื้อนี้ก็เข้ามาสวนแหนมเนืองบึงกาฬครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มื้อ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเล่นนำเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ก็เลยอยากเข้ามาเบิ่งว่าต้นทุเรียนงามส่ำใดหั้นนะบ่ได้เข้ามาโดนล่ะครับผมตั้งแต่ยังบ่เคยได้เฮ็ดคลิปพุ่นล่ะเฮ็ดลง YouTube จักเทื่อดอกก็พอดีอยากได้โอกาสก็เลยมาเล่นนำน้องชายเนี่ยก็เลยอยากเข้ามาสอบถามว่าเฮ็ดจั่งใดทุเรียนคือต้นใหญ่ต้นงามแท้หั้นนะทุเรียนจักปีล่ะครับนี่
ทุเรียนแปลงนี้ได้ห้าปีเต็มครับพี่
ห้าปีเต็ม
ครับห้าปีเต็มพอดี
ป๊าดเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย
มันก็งามเป็นบางต้นนะพี่บ่ได้งามเบิดสวนหรอก
สูงเสียดฟ้า
ครับ
ก็คือลักษณะใบเนาะเรามาเบิ่งลักษณะใบก่อนว่ามันเป็นจั่งใดครับลักษณะใบยอดกำลังสิออกใบงามครับผม
ใบตอนนี้อยู่ในเอ่อเป็นใบเพสลาดแหละ
ครับ
เพสลาดติดแก่แล้ว ติดแก่ เพราะว่าอ่าแปลงนี้จะเฮ็ดดอกอยู่ ให้ดอกมากก่อนเดือนพฤศจิกา
อ๋อพฤศจิกา
ครับ แม่นครับ คือก่อนปีใหม่เราต้องได้ดอก
ดอกบาน
เพราะว่าเพราะว่า ในเรื่องของภาคอีสานเราเนาะพี่เนาะมันมีเรื่องของเอ่อสภาพอากาศแล้งแล้วก็หนาว
ครับ
แม่นแล้งแล้งแล้วก็หนาว แปลงเนี่ยเนี่ยผมมีความตั้งใจว่าจะเฮ็ดดอกนี่ เอาจริงๆอ่ะจะเริ่มเปิดตาดอกนี่แต่เดือนตุลา
ตุลา
ปลายกันยาต้นตุลาแล้วแต่สภาพอากาศ ถ้าเกิดเอ่อฝนเบิดก็จะเริ่มเฮ็ดเลย ซึ่งซึ่งซึ่งตอนเนี้ยใบถ้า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 เกิดจะวัดจริงๆนะพี่ ใบชุดนี่ชุดเดียวนี่ ถ้าเกิดมันแก่ชุดเนี่ย เปิดตาดอกได้เลย
ครับ
แม่นครับเฮาถ้าเกิดฝนเบิดเนาะฝนฝนเบิดนี่เฮาก็สิงดน้ำงดน้ำเล่นน้ำเล่นหยังกันไปนี่เพื่อที่จะดึงดอกได้เลยว่าทุเรียนสาวนี่ใบใบเขานี่ค่อนข้างที่จะออกยอดไว
ครับ ครับใบหนาพร้อมเนาะ
ฟื้นแม่นครับฟื้นตัวได้เร็วปีก่อนนี่ผมกะเอ่อติดลูกอยู่ต้นนี้ประมาณยี่สิบต้นนี้ประมาณยี่สิบแม่นครับต้นนี้ประมาณยี่สิบกับต้นอื่นๆนี่ก็คืออ่าสี่ปีกว่านี่
ก็คือได้ชิมแล้ว
มันก็ยังบ่สมบูรณ์ถามว่าสมบูรณ์พอพอติดลูกได้บ่ก็ติดได้นะพี่แต่ว่าอายุมันยังน้อยเนาะ
แม่นครับ
เฮาเฮาก็ห่วงเรื่องสุขภาพเขา ถ้าเกิดเฮาเอาลูกตาน้อยเกินไปเนี่ยก็
นะ ยานส้ม
แม่นครับพี่ ก็เลยปีปีปีก่อนนี่แค่เปิดตาดอก
ครับ
ดึงดอกดึงหยังออกมานะครับ ดึงดอกออกมาเพราะมันเป็นลูกน้อยๆลูกน้อยๆเนี่ยเป็นกำลังจะขึ้นเกล็ดใกล้จะขึ้นเกล็ดเนี่ย
ครับ
เฮาลูดทิ้งเลย
อ๋อ
ผมลูดทิ้งเลยคือว่าไงก็คือผมจะฝึกให้เขาเนี่ยออกดอกเป็น
ครับ
พอมาปีนี้ปีนี้จังแบบว่าจะติดเต็มที่เลยแหละ
ครับ
เต็มในในในความหมายของเต็มที่นี่ก็คือแต่ละต้น แต่ละต้นเขาก็ต้องประเมิน
ครับ
ต้นน้อยก็เอาไว้หน่อยหน่วย
เอาน้อยลง
แม่นครับหน่อยลงต้นใหญ่ก็เอาไว้หลายหน่วยขึ้น
ครับ
อย่างเช่นต้นนี้นะพี่ ปีก่อนนี่เขาได้ประมาณเกือบเกือบยี่สิบ ยี่สิบลูกปีนี้ก็สิประมาณขยับขึ้นไปอีกห้าลูก
ครับ
ประมาณยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าสามสิบได้เลยพี่ต้นขนาดนี้ เพราะว่ากิ่งงามันก็สมบูรณ์ต้นอื่นๆคือกันครับต้นใกล้ๆ
ครับ ตั้ง
อ่าใกล้ๆเคียงกัน
ตั้งแต่กิ่งเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกิ่งมันก่อน
ไปครับผม
โอ้ยกิ่งก็ใหญ่ครับผม ตัวนี้ก็ประมาณนิ้วครึ่งละ เทิงๆนี่ก็คุณเด้อสองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่งนั่นแหละครับเทิงข้างบน กิ่งข้างบน ครับต้นใหญ่ครับ ต้นนี้ก็ กันว่าท่อสิบนิ้วมันก็ยังบ่ปานครับใหญ่ๆประมาณท่อสิบสองนิ้วครับผมต้นนี้ ทุเรียนสาวทุเรียนใหม่
มีต้นคูมันอยู่ได้พี่ที่ผมอ่าที่ผมแบบว่าทดลองไว้
ครับ
ทดลองไว้ แบบว่า ต้นเนี่ยผมแต่งกิ่ง
ครับ
แต่งกิ่งมีการตัดแต่งกิ่งกิ่งที่เล็กกิ่งที่น้อยกิ่งฝากนี่ออก
ครับ
อีกต้นหนึ่งทั้งข้างกันนี่ ผมบ่ได้แต่งกิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามหนะครับ
ครับผม
เพื่อ เอฟ ซี อยากรู้จักนี่เอาสีมาป้ายอันไว้เฮ็ดหยังนี่
โอ้อันนี้อันบ่แม่นสีพี่ไอตัวนี้เป็นอ่ายา
บ่
ยากันเชื้อรา
อ๋อ
เขาเอิ้นว่ายาอ่า ไซมอกซานิน
ใส่หมอกซัน
บวกกับเอ่อเมนโคเซป
ครับ
สองตัวพี่เฮา มันจะเป็นผงมาน่ะเป็นผงมาเฮาเฮาซื้อสองตัวมาร่วมกัน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็มาผสมเป็นครีม
อ๋อ
ผสมเป็นครีมทาไว้ทาไว้อันนี้อันนี้ผมทาแต่ปีก่อนนะพี่สียังบ่หายเลย
ครับผม
แต่ปีก่อนเนี่ย เพราะว่าปีก่อนนี่ผม บ้าใบหลายกว่านี้อีก
เอาถ้าถ้าไว้เพื่อหยังครับตัวนี้
กะ
วิธีการแก้รักษานี่มันมันรักษาอิหยังครับผม
ก็คือบ่อยากให้มันเกิดราพี่ว่าช่วงช่วงหน้าฝนเนี่ยเวลาฝนตกไอ้ตรงเนี่ยจักระแหล่ตัวเนี่ย มันจะมีน้ำเยิ้มออกมา
โอ
แม่น้พี่เอาตัวนี้ป้ายเขาไว้นี่ก็ซอยได้ในระดับหนึ่ง
ครับผม
ครับผมไอ้เรื่องหนอนจอต้นนี่กันนะพี่สมมุติว่าต้นมันมีหนอนจอต้นเนาะ เขาเปิดปากแผลออก
ครับ
เปิดปากแผลออกนี่ขูดเนื้อที่มันเน่าออก
ครับ
ก็เอาตัวเนี้ยป้ายขึ้นได้คือกัน
ก็คือบ่เกินอาทิตย์หนึ่งหรือสามสี่มื้อก็แห้ง
โอ้ยสามสี่มือแห้งพี่
ครับผม นี่ครับ คือว่าลักษณะการทาจักแร้เน่าก็ได้อธิบายให้ฟังแล้วเนาะแล้วจะมาถามเรื่อง
ครับ
การใส่ปุ๋ยใส่ยาของ แหนมเนืองนี่แหละครับสวนใหญ่ๆของเพิ่นนี่จักต้นครับต้นใหญ่นี่ครับผม
เอ่อประมาณร้อยสามสิบครับ
ครับผมร้อย
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบต้นกะ
ครับ
พูดละครับผม ย่างคือจิบ่สุดดอกมื้อนี้ หลายแฮง <laughs> กว้าง
ครับ
ก็คือลักษณะการเฮาใส่ปุ๋ยนี่ เฮาใส่จั่งใดน้อนี่ก่อนก่อนเฮาสิเตรียมต้นเอาโตเอาดอกเอาหมากนี่ครับผม
อ๋อ อ่าการ การการการใส่ปุ๋ยเพื่อเตรียมต้นเอาเอาดอกเอาหน่วยเนาะ
ครับผม
ก็คือ ผมตั้งใจว่าผมจะเฮ็ดใบ ใบชุดใหม่นี่อยู่สามชุด
ครับ
ใบชุดใหม่อยู่สามชุดนี่ก็คือชุดแรกๆเลยเนี่ยที่หลังหลังจากตัดผลผลิตเนี่ย ผมจะดึงใบโดยใช้ปุ๋ยอ่ายี่สิบแปดแปด
ยี่สิบแปดแปด
แม่นครับใบแรกนะใบใบใบแรกช่วงที่เราตัดผลผลิตออก
ครับ ครับผม
ใช้อ่ายี่สิบแปดแปด
ครับ
บวกกับอ่า สิบห้าศูนย์ศูนย์
สิบห้าศูนย์ศูนย์
แมนครับ
แคลเซียมไนเตรตเนาะ
แมนครับบวกกับสิบห้าศูนย์ศูนย์แค่ใบแรกนะพี่ใบแรกเพราะใบพอใบแรกได้มาแล้วนี่
ครับ
ใบที่สอง ใบที่สองนี่ผมจะ drop ไนโตรเจนลงมา
ครับ
drop ไนโตรเจนลงมาอาจจะเป็นสูตรสิบห้าเสมอ
สิบห้าเสมอ
แมนสิบห้าเสมอ เสร็จแล้วใบที่สองนี่ ช่วงใบเพสลาดติดแก่ใบที่สองนะพี่
ครับ
เนี่ยตอนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยคือใบที่สองของผม
ใบที่สอง
แมนกะจิใส่ปุ๋ยเอ่อ สิบห้าห้ายี่ห้า
ห้าห้ายี่ห้า
แมนเพื่อกระตุ้นในการสะสมอาหารและก็มีการ ฉีดปุ๋ยทั้งใบเสริม ก็คือห้าอ่ายี่ห้าสามสิบ
อ๋อ ครับผม
ทั้งใบแม่นครับ
ก็คือช่วงนี้เนาะ เรา เราจะเริ่มเตรียมต้นเอา
แม่น
เอาดอกมันเนาะ
ครับ
ก็คือเบิ่งลักษณะใบของต้นทุเรียนสาวกับใบ ใบหนาใบใหญ่ครับผม เพราะว่า จั่งใดล่ะ ก็ยังบ่เก่งเรื่องปุ๋ยเรื่องยาปานใดครับ เพราะว่าได้มาสอบถาม เพิ่นเบิ่งนี่แหละครับผม
กับ เรื่อยๆคือกันพี่ กะหา <laughs> อาจารย์หลายๆหลายๆคนกับผมอันไหนบ่รู้ผมก็โทรสอบถามเหมือนกันพี่โทรสอบถามเหมือนกันก็ค่อยๆเฮ็ดไปเพราะว่าเฮายังเป็นมือใหม่อยู่เนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
ทุเรียนอีสานนี่เป็นอีหยังที่ที่ต้อง ผมว่าต้องเรียนรู้กันอีกหลายพี่ เรื่องแม่นครับสภาพอากาศคือกัน
ประคบประหงมเนาะ ครับ
สวนผมนี่ผมจะถือมองว่าเป็นเป็นเป็นสวนที่บ้าใบ
ครับ
แล้วก็กิ่งล่างพี่สังเกตเบิ่ง ผมบ่ได้ตัดนะ
ครับ
กิ่งล่างนี่ผมบ่ได้ตัดบางคนอาจจะมองขัดหูขัดตาแต่ว่าผมผมมีเหตุผลของผมนะที่ผมบ่ตัด เหตุผลของผมคือนี่ก็คือแบบว่า หน้าแล้ง
แม่นครับ
หน้าแล้งถ้าเกิดเฮาตัดกิ่งล่างออกไปโอ้แดดพี่
แดดเผาเนาะ เผาราก
แม่นครับแดดแดดแดดเผาต้นนี่ก็คือเปลือกข้างนี้เสียหายเลยนะพี่
ครับเผารากเผา ครับ แม่นครับ
เสียหายไปจริงๆเลย ผมก็เลยเลือก ไว้เลย
ที่ ที่จะไว้กิ่งต่ำแหน่
แม่นครับไว้กิ่งต่ำเดี๋ยวทาให้ให้เซลล์ต้นมันนี่
แก่
แข็งแรง
ไม้แก่ก่อนเนาะ อายุมันได้อายุ
แม่นครับไม่แก่ก่อนเฮาจังเมาออกกับบ่เป็นหยังครับ
ครับผม
เพราะว่าทุเรียนนี่มันอยู่ได้เป็นร้อยสองร้อยปีแล้วพี่เนาะ
แม่น
แค่ห้าหกปีมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวของอายุเขาเอง
ครับ
แม่น
เพราะว่าหนึ่งก็เอาไว้เหยียบขึ้นต้นละหลักๆ เอาไว้ เอาไว้สูงหลายก็
ครับ แข็งแรงนะพี่เหยียบเหยียบได้กันนะนี่กับว่าได้หักนะ
ครับ ก็มีประโยชน์หลายครับผม
แม่นครับ
กิ่งต่ำมีติดลูกพร้อม ครับผม
ติดได้นะพี่ติดได้กัน
ครับ
เพราะว่าปีปีก้อนนี่ก็ ก็ติดคือกันนะแต่ว่ามันเป็นดอกอ่ะ
ครับ
ปีก้อนมันมันเป็นแค่ดอกมากผมก็รูดดอกทิ้งก็เหลือไว้แต่ซุ้มทั้งเทิง
ก็เบิ่งลักษณะดิน
ข้างบน
ดินอันปุ๋ย ปุ๋ยเรานี่ เรา เราได้ใส่อินทรีย์เสริมบ่ฮึ
ใส่ครับพี่อินทรีย์เสริมนี่ผมจะใส่ตอนตอนอายุเขายังน้อยๆอยู่
ครับผม
อายุน้อยๆ ประมาณเอ่อ ว่าว่าแต่ปลูกมาปลูกมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะครับณณปัจจุบันนี่ก็คือตอนปลูกที่แรกๆเนี่ยมันก็จะมีสูตร หกสามสาม
ครับ
อินทรีย์เคมีเนาะเป็นปุ๋ยสูตรอ่อนๆที่ที่เหมาะแหละเหมาะกับการดูแลทุเรียนน้อย
ครับ
แม่นครับก็คือเฮา เฮาใส่ไปในเรื่องของการเข้มปุ๋ยเกิดหน่อยมากเลย
ครับ
ปรุงดินได้ดีพร้อมนะพี่อินทรีย์เคมีนี่หก
ครับผม
หกสามสามเนี่ย
ครับผม
มันก็มีหลายสูตรเนาะอินทรีย์เคมีหกสามสาม เก้าสามสาม สิบสอง สี่สี่พวกนี้ก็มี
ครับปุ๋ยสูตรใหม่ออกมาหลายครับ มาเทใส่กันอยู่เดี๋ยวนี้
แมนครับ
ก็คือมาแข่งกันนะครับ
แมน
ก็คือเบิ่งลักษณะดินเนาะครับเนาะเบิ่งเบิ่งลักษณะดินก่อนดิน ดินงามครับ ดินดำดินงามดีอยู่แต่ว่าก็เป็นแปลงดินทรายผสมหินแห่
ไอ้นี่ แมนครับขี้งัว
มันปูครับผม
ขี้งัวขี้งัวขี้ควายขี้ไก่นี่พี่ลงลงปีหนึ่งนี่บ่หน่อยนะ
ครับ
แปลงนี่แปลงนี้มันจะเป็นอินทรีย์น้ำเคมี
ครับ
ครับเคมีนี่ผมจะใส่แค่ในช่วงที่แบบว่านี่แหละช่วงสะสมอาหารช่วงดึงใบช่วงช่วงช่วงปกตินี่ก็คือเน้นอินทรีย์
แม่น เน้นอินทรีย์
แมนครับ
ครับ
เน้นอินทรีย์
ถ้าเบิ่งก็ใบขะแหนงก็ใหญ่ครับผม เบิ่งกันโลดครับ <laughs> ขะแหนง
แขนงนี่ผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่เพราะว่าเวลาผมฉีดธาตุอาหารรองเสริมทั้งใบอะตอนตอนตอนเสริมเสริมทั้งใบพวกเสริมแคลเซียมโบรอนเสริมธาตุหลักธาตุรองเนี่ยผมฉีดผมผสมพวกยาล่ายายายาแม่งเข้าไปน้ำพี่
ครับ
ผมก็ฉีดเขาในต้นน้ำ
อืม
ฉีดเขาในต้นน้ำที่นี่มันก็ถือใบซุ้มเนี่ย
ครับ มันก็เลยพอใหญ่ไปนำกันเลย
แม่นครับเพราะไงและและอย่างหนึ่งก็คือโดยธรรมชาติเขาอยู่ทั้งในพี่ใบเขาอยู่ทั้งในการได้รับแสงเขานี่มันหน่อย
ได้กินอาหาร ครับ
เขาก็เลยต้องแบใบให้ได้ให้ให้ได้นาที่กว้างเนาะเพื่อที่จะรับแสง
แม่นแม่น รับแสง
แมนครับนี่แหละบางบางเทื่อก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินํ
ครับ
ครับไปเดี๋ยวพาหยางเราอีกจังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งทดลองไว้
นี่แหละครับ ลักษณะของสวนแหนมเนืองบึงกาฬครับผมสวนแปลงใหญ่เพิ่นจะเฮ็ดเอาลูกปีหน้านี่แหละครับผมกำลังเตรียมต้นเตรียมใบอยู่ครับผมนี่ล่ะ
ต้นนี้บ่ได้แต่งกิ่งเลยพี่บ่ได้แต่งกิ่งเลยเดี๋ยวพี่ย่างเข้าไปเบิ่งเลยก็ได้
<laughs>
บ่ได้แต่งกิ่งจักกิ่งเลยนอกนอกเสียจากกิ่งเขาสลัดเองแบบนี้
ครับ
แบบนี้แบบนี้คือคือ
กิ่งกิ่งดอก
แมนครับคือกิ่งพวกนี้มันมันสลัดของมันเอง
ครับ แต่ว่าก็มีผลดีเนาะเราปล่อยกิ่งต่ำเนาะเพราะว่าทุเรียนอีสานเรานี่ มันเป็นทุเรียนเมืองร้อน ร้อนแรง
แมนครับ
อุณหภูมิบางที่ขึ้นนี่เดือนเมษานี่ขึ้นถึงสี่สิบองศาครับผม
ครับ
มันก็เลยจำเป็นต้องว่าเราเอางาเอากิ่งไว้ต่ำนี่ก็เพื่อจะคุมความชื้นแหน่
แมน
ตัวนี้ก็ได้
ปัญหาปัญหาเรื่องเรื่องของ sunburn นี่ก็ก็แรงนะพี่
ครับ
ซัน sunburn นี่อยู่อยู่อีสานนี่โอ้แห้ง
เพราะมันเป็นเมืองร้อน
ครับหมอกลงเมื่อใดนี่พึงระวังเลย
ครับ
น้ำอย่าให้ขาดมีเท่าไรดันใส่เต็มที่บ่ซัน sunburn มาแน่ๆ
ครับผม
ต้นนี้ก็ถ้าถ้าเกิดติดลูกผมว่าได้หาสิบนะพี่
ได้ได้ได้ห้าสิบ
แม่น
ต้นนี้ก็ประมาณสิบ
คือคือคือผมผมผมมองภาพแบบนี้อะพี่แน่ไอ้ที่ที่ที่ผมทดลองไว้เนาะ
สิบสองนิ้วแหละ
กิ่งมันชิดกันเนาะ
ครับ
กิ่งมันชิดกัน ที่เนี่ยพอเขาอายุไปโดนๆอายุไปหลายๆเนี่ย ช่วงนี้มันยืดได้พี่
ครับ
บ่แม่นว่ามันจะอยู่แค่นี้ตลอดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวห้าปีสิบปีขึ้นไป กิ่งเนี่ยระหว่างกิ่งเนี่ยมันก็อาจจะยืดขึ้นมาอยู่ประมาณนี้อาจยืดขึ้นไปเรื่อยๆต้นมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆผมคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะผมก็เลยอ่าลองเอาไว้กิ่งทดลองไว้ลองเบิ่งนะครับ
ครับ ก็คือได้ลูกปีนี้ปีแรกคันมันบ่เป็นตาคือเราจั่ง
แมน
ค่อยตัดออกเนาะ
แมนครับ
อย่าเพิ่งไปตัดถิ้มเบิดเดี๋ยวเกิดว่ามันยังพอไปได้ก็จะเอาไว้ก่อนคันตัดถิ้มออกเบิดมันดึงคืนบ่ได้ตัวนี้
ถ้า แมน แมนครับ
มันเอาคืนบ่ได้ถิ้มถิ้มแล้วถิ้มเลย
แต่ว่าผมผมก็เฮ็ดแค่ต้นเดียวพี่
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าผมก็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 บ่กล้าไว้หลายเนาะถ้าถ้าถ้าเกิดไม่เป็นผลเสีย เอาไว้กิ่งหลายต้นทึบหน้าฝนหน้าหยังมานี่ เดี๋ยวเชื้อราลงอีก
ครับ
ได้บ่คุ้มเสียก็เลยเอาทดลองทดลองต้นเดียว แล้วก็เป็นต้นสุดท้ายของสวนนะที่
ครับผม
ที่ถูกแสง
ครับ
เพราะว่าทางนี้แสงมันหลายเลย ผมก็ทดลองต้นที่อยู่ติดแสงนี่แหละเพราะว่าแสงส่องพื้นหลายก็เชื้อราก็บ่ค่อยเกิดเนาะ
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดผมจะไปทดลองแบบนี้อยู่ต้นกลางๆสวน
ก็คิดยากอยู่
แมนครับ เพราะว่าการการการทดลองทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ผมผมทดลองจน จนมั่นใจอ่ะพี่
ครับผมก็คือ
มั่นใจว่าเออมันเฮ็ดได้
วิชาก็พอได้อยู่เนาะครับเนาะก็เลยว่าอยากลองเฮ็ดเบิ่งทดลองพร้อมหั้นล่ะ
ก็พอได้อ่ะพี่ แต่ก็บ่ถือว่าก็บ่ถือว่าเซียนเนาะ
ครับ ครับแม่นแม่น
เพราะว่าเราก็ยังใหม่ๆอยู่
มือใหม่ทดลอง
ครับ
ทดลองไปนำกันครับผม แต่ว่าเพิ่นก็ว่าจะเอาลูกปีหน้าครับกำลังเตรียมต้นอยู่นี่ก็จั่งท่าติดตามอีกเบิ่งว่าการใส่ปุ๋ยใส่ยานี่รอบต่อไปนี่แหนมเนืองบึงกาฬจะใส่ตัวใดใส่ปุ๋ยกดยอดทางใบตัวใดการรักษาของทุเรียนอีสานนี่เราจะเอาหมากเอาดอกจั่งใดใบใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะครับผม นี่แหละ
ครับ คนคนคนคิดว่า อาจอาจอาจจะจำภาพภาพจำในในในมุมมองที่ภาคใต้ภาคตะวันออก
ครับ
ใบใหญ่ออกดอกยาก
ครับ
ออกดอกยาก เพราะว่าเรื่องของการสะสมอาหารใบใหญ่นี่มันสะสมอาหารบ่เต็มใบเทื่อ
ครับ
เนาะไอตัวเนี้ยแม่นครับ ความจริง แต่ไอเรื่องของการว่าออกดอกยากนี่ ปีก่อนใบผมหนาก็นี่
ครับ
อายุหน่อยก็นี่ ดอกมาเต็มต้น
ครับ
บ่ได้มีการกดยอดบ่ได้มีการลงสารบ่ได้มีหยังทั้งสิ้นเลย
ก็จะเว้าเปรียบ
เล่นแค่น้ำ
เปรียบเทียบกันกับทุเรียนอีสานกับทุเรียนใต้กับทุเรียนจันทน์มันก็บ่คือกันเนาะ
แมนครับ
เฮาเฮาก็บ่ได้เน้นว่าเอาทางใต้ทางจันทน์นี่มา
แมนแมน ครับ
มาเน้นใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก
ปีก่อนนี่ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยกดใบบ่ได้อิหยังเลยบ่ได้ drop ไนโตรเจนพูดบ่บ่ง่ายเลยพี่บ่ได้ drop ไนโตรเจนบ่ได้
ครับ
drop ไนโตรเจนก็คือเดินปุ๋ยสูตรเสมอยี่สิบแปดแปดสลับกันเสมอยี่สิบแปดแปดสลับกันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
พอถึงฤดูกาลเอาดอก แค่เล่นน้ำ
ครับ
กักน้ำแมนงดน้ำเข้ามาโอ้ดอกพี่
งดน้ำก็มาแล้ว ครับผม
ตกใจครับ
ก็คืออยู่สวนก็บ่ได้ใส่เฮ็ดหยังคือกันมาปีนี้ก็ ใส่แต่หกสามสามมันก็ยังลอยมาเองอยู่อยู่สวนก็ได้
แม่นครับ นี่เนี่ยเนี่ยคือคือมันผมว่ามันมันทุเรียนอีสานนี่ ว่าง่ายคือยัง ยังยังบ่ได้ตกผลึกดอกพี่
ครับ
เพราะว่าสวนที่ ที่เป็นสวนใหญ่จริง ๆ เนี่ย อายุก็แค่สิบกว่าปี
ครับ
แล้วถามว่าสิบสิบกว่าปีนั่นก็เฮ็ดบ้านๆบ่ได้มีวิชาการบ่ได้บ่ได้มีหยังเลยเด้พี่ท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 ี่ผมเข้าไปเที่ยวนะ
ครับผม ครับ
ก็เป็นผู้เฒ่าเฮ็ดเนาะปลูกธรรมดาก็
ครับ
รดน้ำแหน่บ่รดน้ำแหน่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยที่ใส่ยางไว้แล้วเหลือก็มาจังมาหว่านให้ทุเรียนจังซี่นะพี่
ครับ
มันก็ออกดอกได้
ครับผม
ต้นละร้อยสองร้อยคือกันครับหน่วยนะ
แม่น เพราะว่าก็เคยไปเห็นอยู่สวนที่เป็นยี่สิบสามสิบปีนี่ต้นใหญ่ๆก็เห็นเห็นอยู่ครับ
แม่น แม่นครับก็ดูแลบ้านๆก็บ่ได้บ่บ่ได้บ่ได้มีวิชาการหยังเข้ามามากมายนะพี่
ครับผม
แต่ว่าที่นี่เราเฮ็ดในเรื่องของของการค้าเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราเราเราก็ต้องเฮ็ดเพื่อการค้า อยากให้มันได้ผลผลิตที่เร็วที่สุด แล้วก็ต้องอยู่ในกรอบคำว่าต้นบ่โทรม
ครับ
ได้ผลผลิต
แล้วก็มีคุณภาพ
ต้นไม่โทรมมีคุณภาพ
ครับ
แม่นนี่แหละเราก็เลยต้องเอาเรื่องของวิชาการเข้ามาซอยนำ
ครับผม
เรื่องวิธีการจัดการดูแล อ่าอาจารย์ที่เฮ็ดมาก่อนสวนอื่นๆที่เฮ็ดมาก่อนภูมิภาคอื่นจั่งซี้นะพี่
ครับ
เราก็จั่งไปเก็บข้อมูลเหล่านั้นน่ะ เข้ามาปรับใช้ที่สวนเราเนาะ
ครับ
แม่นพี่
ก็คือ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ เข้ามาสอบถามเบิ่งอีกเรื่อง การเราสิกักน้ำหรือว่าเตรียมต้นที่ว่าปุ๋ยรอบสุดท้ายเราจะหว่านปุ๋ยหยังแหน่
ครับ ครับ
ที่ จะให้เกิดตาดอกเนาะ
ครับ
เพราะว่านี่ก็ยัง
มัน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 ยังบ่ถึงช่วงมันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าเกิด เว้าไปคุยไปบางทีมันอาจจะในอนาคตอะมัน
บ่บ่ตรงเป้าปานใด
แม่นในในอนาคตเราบ่รู้ไงพี่ว่าเฮ้ยฝนมันจะหยุดตอนไหน
ครับ แม่น
ใบเราจะไหลอีกบ่จั่งซี้นะพี่
ครับ
เพราะว่าซึ่งทุเรียนน้อยไหลอยู่แล้ว
ครับ
ทุเรียนสาวไปนี่ไหลอยู่แล้วกดไปเถอะแป๊บเดียวครับบ่ถึงยี่สิบมื้อ
ก็ ครับ
มันก็ออกยอดอีกแหละนะครับยี่สิบสามสิบมื้อนี่ได้ยอดเรื่อยๆเลย
ก็คือคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าจะได้เข้ามาติดตามอีกว่าแนวทางการเฮ็ดดอกเฮ็ดหมากนี่ของสวนแหนมเนืองบึงกาฬนี่
ครับ
จะเป็นแนวใดครับผมติดตามกันไปยาวๆครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับคลิปนี้สวัสดีครับ